และสร้างเพื่อถวายหลวงพ่ออุตตมะผู้สอดสมว่าซาดูอุปกรณ์หลวงพ่อก็จะเป็นคนออกแบบสะพานนี้ไม้แดงกับไม้สักครับ ไม้แดงทั้งหมด 3,557 แผ่นถ้าเป็นต้นเสาทั้งหมด 2,700 ต้นถ้าเป็นเสาไฟหินครับทั้งหมดนะครับมีอยู่ 40 หัวครับสะพานไม้นี้นะครับเคยรถวิ่งสะพานไม้นี้นะครับเคยรถวิ่งมาแต่ตอนนี้วิ่งไม่ได้แล้วครับเพราะว่ารถติดแล้วครับแล้วเขากลัววิ่งครับแล้วเขาต้องไปสร้างสะพานปูนด้านนู้นแทนนะครับสะพานปูนนั้นมีความยาวประมาณ 150 เมตรนะครับ ชื่อเต็มชื่อสะพานนวรัตน์ครับ สมัยก่อนครับสะพานไม้นี้นะครับเคยหักเมื่อวันที่ 28 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2556 ครับ ครับและขอบคุณครับวันนี้พี่มีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีได้ผมขออาสาเป็นมัคคุเทศก์ต่อแล้วนะครับครับขอบคุณครับ
สร้างตั้งแต่ปีไหนนะ
ปีพ.ศ. 2528 ครับ
อ๋อ
อันนี้คือสะพานแดงใช่ไหม
สร้างเสร็จ
ใช่ครับผม
สร้างเสร็จปีไหนครับ
ปีพ.ศ. 2530 ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ อาจจะที่มีอะไรจะสอบถามนะครับเดี๋ยวผมขออาสาเป็นมัคคุเทศก์ต่อแล้วนะครับครับขอบคุณนะครับ
อายุกี่ปีแล้วครับสะพาน
สะพานไม้นู่นเลยครับ ประมาณ 37 ปีแล้วครับ
37 ปี
ใช่ครับ
แล้วสะพานแดงเนี่ยครับ
สะพานแดงนี้เลยครับเขาสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2546 ครับ
46
ใช่ครับ
ก็ไม่กี่ปีนะ
ครับตอนนี้ที่มีอะไรจะสอบถามเดี๋ยวผมขอไปมัคคุเทศก์ต่อแล้วนะครับครับขอบคุณนะครับ
ครับ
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 สวยมากเลยอ่ะ
นี่ครับขอน้องถ่ายรูปได้นะครับแล้วแต่จะให้น้อง
อ่ะโพสให้พี่เขา
เท่าไหร่
อันนี้เป็นไงล่ะ
โอเค
ไปขอบคุณนะคะ
ไป ขอบคุณค่ะ เดินดีๆสิเดินข้างบนจะได้ไม่สะดุด
เอาสิเธอกับฉันใครจะสู้ฉันได้
สุดสะพานแล้วครับข้ามมาฝั่งมอญ สะพานไม้ ตมานุสรณ์ หมูจุ่มไม้ละบาทครับ
หมูจุ่มพม่า
หมูจุ่มพม่า
นี่ค่ะอันนี้ คนกินก็ เหมือน
อร่อยไหม รสชาติเป็นไง
มันเหมือนคล้ายๆต้มบ้านเราอะ
เหมือนอะไรนะ
ต้ม
ต้ม
ต้มหมูอ่ะ อันนี้มันน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ออกแบบบอกไม่ถูก
อืม
คือยังไงต้องลองกิน อ่ะพ่อว่าสิล่ะ มองก็โอเค อันนั้นเหมือนน้ำจิ้ม
อืม มันไม่เดือดอ่ะ
นี่ไงมันเดือดแล้ว
ฝนจะตกอ่ะ
เราเรียกกินเลย
ไม้เดียวไม่ทันใจครับ สามไม้ไปเลย ต่อมา
เสร็จแล้ว เอาพูดด้วยดิหมูจุ่มมัน
หมูจุ่มพม่า ไม้ละ 1 บาท
ไม้ละหนึ่ง
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize.